พี่กุ้งเชิญค่ะ
ใครมีความสามารถเห็นบอกมีคนหนึ่งร้องเพลงได้ใช่ไหมคะร้องเพลง
พี่กุ้งค่ะ
ใช่แล้ว
ญี่ปุ่นด้วยนะพี่โอ๊ต
ใช่
ญี่ปุ่นเหรอ
เออร้องเพลงภาษาญี่ปุ่นด้วย
ใช่
ญี่ปุ่นต้องคนนี้เลย
ใครคะคนไหนคะใครร้องนี่
นี่ใบหนาดใบพลู
หนูร้อง ใบหนาดไม่มีนะคะ
ใบพลูร้องญี่ปุ่นได้เหรอลูก
ใบหนาดไม่มีนะ
ไหนลองที่แสดงความสามารถสีรุนแรงเลยร้องรุนแรงแรงหนึ่งสองสาม
เราต้องขอ ดนตรีก่อน เดี๋ยวเพื่อนๆช่วยกันโยกนะลูกเดี๋ยว
เพื่อนๆโยก
โยกโยกแดนเซอร์โยกเร็ว
คุณพ่อคุณแม่โยกแรงกว่าอีกค่ะ
どれくらい経つのでしょう。出した手紙も今朝ポストに舞い戻った。窓辺に揺れる目を覚ました若葉のように
เต้นหน่อยแล้ว
長い冬を越え今頃季節なんどんなで言葉にしても足りないくらいあ
ตายแล้วลูกเอ้ย
なた愛してくれたすべて包んでくれたそれは日だまりでした。
โอเค
อ๋อเก่งมาก
อ่ะเดี๋ยวให้
พี่ชอบมากเลยอ่ะ
ร้องเพราะมากเลยเดี๋ยวให้
บรรยากาศเนี่ยนะเวลามีเด็กๆเนี่ยพี่จะชอบดูผู้ปกครอง
มีความสุข
คือจะแบบมองกล้องแม่สิมองกล้องแม่มองก็แม่มองมาทางแม่มองมาทางแม่นี่มองอันนี้มองอันนี้พี่กุ้งค่ะมีโปรเจกต์กับเด็กๆอย่างนี้ได้ยังไงคะถามถึงที่มาที่ไปหน่อยค่ะ
ก็หลังจากปิด Kunitra ใช่ไหมคะก็จริงๆจะมีอีกโปรเจกต์หนึ่งแต่ว่าระหว่างนี้มันว่างนิดนึงอะค่ะเป็นคนไม่ชอบว่าง
ค่ะ อืม
ยัง
ทาง
ค่ะ
เดี๋
ญี่ปุ่นเขา
ไป
ยว
ก็เลย
ไหนลูก
น้องไปไหนน้อง
ไปพักค่ะไปพักแป๊บหนึ่ง
ไปพักใช่ไหมโอ
เอาไปพัก
<laughs> พอดีญี่ปุ่นเขาบอกว่าทำอะไรเกี่ยวกับเด็กๆบ้างสิ
อ๋อ
เพราะว่ามีแต่คนทำอะไรกับผู้ใหญ่แต่กูว่ามันยากนะคะ
จ้ะ ผู้ใหญ่ยากหรือเด็กยากพี่เด็กยาก
เขาก็เลย เด็ก มันยากนะเขาบอกว่าแสดงว่าไม่กล้าทำเด็กมาท้าไงคะ
พอท้าปั๊บไม่ได้เลย
ไม่ได้
โอ้
ครับผมเห็นบอกว่ามีไอ้แบรนด์ใหม่ใช่ไหมครับแบรนด์เสื้อผ้าด้วงดำเนี่ยที่ทำ partner กับพี่ฮิวโก้
อ๋ อ ใช่ค่ะ
ตอนนี้เป็นยังไงนะ
คืออันนี้
กับ
ครับแบรนด์ใหม่
ป่ะคะคือ
ไม่ค่ะ
อ๋อคนละอัน
คนละอันอันนี้ HarajukuKids อันนั้นจะกรกฎา
อ๋อ
ออกกรกฎาใช่ไหมครับพี่กุ้งครับผม
ค่ะ ใช่
อ๋อที่ร่วมกับคุณฮิวโก้เนี่ยคือ
ฮิวโก้จุลจักร
คือกรกฎา
กรกฎาค่ะ
ที่เขาวาดภาพด้วงดำ
วาดภาพด้วงดำเองแล้วก็ออกแบบด้วยกันทุกวันนี้ก็ทุกอาทิตย์ก็ต้องไปประชุมกันที่บ้านเขาตั้งใจทำงานมากค่ะ
อ๋อ อันนั้นเดือนกรกฎาได้เห็นแต่อันนี้คือทำกับ
ได้เห็น ทำกับคนเดียว
อ๋อทำคนเดียวคือ
<laughs> ทำกับพี่ป้อมเหมือนเดิมค่ะ
ซึ่งเกิดจากการท้าของคนญี่ปุ่น
<laughs> บอกว่า
ว่า
ลองทำเด็กดูบ้างไหมแล้วก็เอามาขึ้นโชว์ในงาน ญี่ปุ่น ซึ่งมันจะมีอาทิตย์หน้าค่ะวันที่
อ่า
7
อ๋อคือ Harajuku Kids by กุ้ง Kunitra นี่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืม
คือหมายความว่าพี่ทำเสื้อผ้ามาแล้วก็คือจะขายแต่เฉพาะเด็กๆอะคะ
ไม่กุ้งไม่ได้ขายเสื้อผ้าอย่างเดียว กุ้งก็คือ HarajukuKids คือกลุ่มเด็กกลุ่มหนึ่งที่แบบว่าชอบอะไรที่เป็นแฟชั่นเกี่ยวกับญี่ปุ่น
อ๋อแต่เป็นเสื้อผ้าเด็ก
ค่ะ
เสื้อผ้าเด็ก
ใช่แล้วก็มาร่วมกันแสดงออกอะไรที่แบบว่าให้เด็กมีความมั่นใจในตัวเอง แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยเราจะชวนผู้ปกครองเนี่ยทำกิจกรรมร่วมกับเด็ก
อ่า ค่ะ
ซึ่งต่อไปเนี่ยคงต้องขอให้ที่นี่มาให้โอกาสเราด้วย เพราะว่าตอนนี้เราซ้อมโชว์อยู่เยอะมากค่ะ
อืม ค่ะ
ตอนนี้ก็ cast เด็กๆเนี่ยกุ้งเลือกเด็กเองแล้วกุ้งก็จะเอาเด็กมา
อ๋อ ครับ
grouping ว่าคนนี้ร้องเพลงเก่งคนนี้เดินแบบ
ครับ
อืม
เก่ง คนนี้แสดงเก่ง ก็เดี๋ยวจะให้ทำทุกอย่าง เราก็เล่นกันเองเราไม่
ก็
พี่กุ้งแต่เขา
ต้องไป cast ที่ไหน
ในงานก็จะมีเดินแบบ
จิ๋วเออเขาจิ๋วมากเลยนะ
จิ๋วมากก็ไปเดินแบบด้วย
ทำตัวโตมันก็ไม่เท่
อ่าถูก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 
อ๋อเออทำจิ๋วๆเนี่ยเนาะ
ยากดี
แล้วคือในงานก็จะมีเดินแบบอย่างที่น้องแจ็คบอก
ใช่ค่ะแต่อันนี้คือน้ำจิ้มนะคะ
ครับ
นี่จิ้มแล้วนะคะ
ค่ะ จริง ๆ มี 40 คน
ดอก40
40 คนไงพี่จัดเต็มเลย
พี่กุ้งไม่ชอบความสงบเนาะชอบแบบว่ายุกยิกอยู่
ใช่ ก็
ทั่วไปเนาะ
เมื่อกี้แจ็ครับปากแล้วค่ะว่าเดี๋ยวจะไปช่วยคุมเด็ก
ไปกับพี่อ้นเลยเดี๋ยวไปด้วยกัน
อ๋อ7 พฤษภาคมอยู่ต่างจังหวัด <chuckles>
เดี๋ยวเดี๋ยว